สร้อยแหวนนาฬิกาล่ะ
ยังไงก็ทีมทีเอ็นเห็นบอกมีมาหลายๆท่านแล้วนะฮะแทนทีเอ็น
ยังไม่ได้ทำอะไร
ตัวแทนนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้
บอสอย่าเกาตูดดิ
นะฮะมาเป็น
รับไม่ดีนี่ยัน
นะฮะมาที่สาม นะฮะ ผู้จัดการทีมเอฟครับพี่เป้าครับ
อันนี้ซูมถึงไหมถึงค่ะถึงไหนสามร้อย
ที เอ็น บี นะครับมารับน้ำดื่มด้วยนะครับส่งตัวแทนมาด้วยนะครับ ที เอ็น บี ฮะ ได้ยินแล้วมารับน้ำดื่มด้วยนะครับ นะครับเพราะว่าท่านต้องใช้ในเวลาแข่งขัน อันนี้ทั้งวันใช่ไหมฮะ เอาครึ่งเช้านะฮะช่วงบ่ายมีเหมือนกันนะฮะ
ติไปไหนเนี่ย
น้องๆทีมอดีตโลไลท์ก็มาถึงแล้วนะฮะตัวเก่งเหมือนกันนะฮะ
บอกก่อนนะคะเราแข่งกันอย่างกระชับมิตรกระชับมิตรนะคะมิตรภาพอย่ารุนแรงขนาดกับเตะกันรุนแรงนะคะ กรรมการดูอยู่
พูดง่ายๆว่าใครเข้าก็ต้อง
เฮ้ยท่าเตะพี่แม็กเก๋มากเลยเมื่อกี้
นะฮะ
เก้าโมงตรงจะเป็นการเริ่มของทุกกลุ่มนะคะแล้วก็
ทุกทุกสนามเลย
ออกไปเปลี่ยนชุดมาแล้ว
เลทสิบนาทีถือว่าปรับแพ้นะคะ
ถ่ายแม่ง
ชัดมาก
ยังไงก็ให้คนแข่งก่อนแล้วกันตัวน้อยไม่เป็นไร อยู่ปากแพ้นะฮะ
โอ้โห
ตอนนี้ฮะตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้ทางทีมน้องเราเริ่มแล้วนะฮะอาจจะมีเสียงกรี๊ดกร๊าดไม่ต้องตกใจนะฮะสนามนี้เองนะฮะ
แฟนคลับก็มาเชียร์
ลงบูธพี่ลงบูธเลย บอกน้องเอ๋ที่ชอบยิงไก่
อะไร
ชอบยิงประตูไก่ ยิงไก่เหรอพี่คุยกัน
เข้าไหม
โอ้โห
เออก็ครั้งที่แล้วสนามนี้แหละ
โอเค นะขอขอบคุณนะครับศูนย์พยาบาลรถพยาบาลเคลื่อนที่
เอาเร็วเร็วทีมเร็วเร็วเร็ว
แล้วตัว
พิ
เร็วเร็ว
สำรอง
ติการใช่ไหมฮะพิติการใช่ไหมครับโอเค
เหลือห้านาทีเปลี่ยนชุดเลย
นะครับขอบคุณมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องเจ็บป่วยไม่ต้องกลัวพิธีกรมาถึงแล้วนะครับ
เอเอไม่ทันแข่งเลย วอร์มก็ เดี๋ยวนะคะมีใครมาบ้างคะ เอ เอส
โปรแกรมมิ่งมาแล้วนะฮะใครอีกเอ่ย
มีน้องหมีน้องแม็กน้องบอส น้องทีน้องเหินฟ้า เหินฟ้าระวังนะลูก แม็กอย่าไปเล่นกองทรายกัน
ทีมสองนะครับมารับน้ำดื่มด้วยนะครับ
ทีญี่ปุ่น
ได้ยินไหมครับไม่มีน้อยฝากด้วย
พี่ไผ่มาแล้วพี่ไผ่
นะฮะ สนามสองโปรแกรมลงสนามแล้วนะครับตอนนี้วอร์มแล้วนะฮะ สนามสาม เอ เอส วอร์มทีมแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
อุ้ยมีกล้อง
ส่วนสนาม สนามหนึ่ง
โอเลงสปริงเตอร์เลย
หรือเปล่าใช่สนามหนึ่งทีดีก็ลงวอร์มแล้วนะฮะตอนนี้
ใคร ใครยิง
นะฮะ
ทำไมทำไมทีม เอ เอ็ม มีแค่นี้เองวะ
คะ เบิ้ลค่ะ ได้เวลาเริ่มแข่งขันแล้วนะคะโดนทุกทีมด้วยค่ะ
ใส่เสื้อทับข้างในด้วยอ่ะ ใส่มา
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test นะครับสนามหนึ่งนะประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับทีม
ถ้าแม็กเตะโดนกล้องนี่พี่หมอจะว่าไหม
ทูมิลลิ่งกับทีดีนะฮะลงสนามได้แล้วนะครับเพราะเราต้อง
เมรี่เมรี่ต้องมีความไวในการหลบ
fix เวลานะฮะ
ลูกบอลนะคะ
รักษาเวลานิดนึงนะครับ
หนูก็
เออ
เออ
หนูอาจ
แต่
ส่วนสนาม
จะไวแต่
ประมาณเนี้ย
ที่สองนะครับทีม
ว่าแม็กอาจจะไวกว่า
เมเมรี่ต้องปกป้องกล้องของพี่
ไทเกอร์โปรแกรมครับกับทีวีซีซัพพอร์ตนะฮะ
โอเค
นะรักษาเวลาด้วยนะครับส่วนสนามที่สามคอลเซ็นเตอร์
หนูกลัวหนูเอาแต่หน้าหนูมันไม่เอากล้อง
กับอะไรเบเวอร์
เมรี่
โอเคใช่หรือเปล่า นะฮะส่วนสนามสี่นะฮะ
เอาแม็กหาย
ที เอ็น กับ เอ เอฟ นะฮะ
พี่เต้หัวหัว
อ่าสนามสี่น้องเขาวอร์มแล้ว นะฮะ
วันนี้นะคะการแข่งขัน True Vision Cup
เป็นการถ่ายที่ไม่เหมือนใครไหม
หลบไป
นะคะจะได้รับการสนับสนุนการแข่งขันจากท่านประธานบริษัทของเรา
บังอ่ะ
ดูผิดเหรอ
คุณสุภกิจเจียรวนนท์ท่านให้ความสำคัญท่านการได้ออกกำลังกายได้แต่ละหน่วยงานนะคะทำงานกันเคร่งเครียดแล้วเราต้องมาออกกำลังกายสร้างความสัมพันธ์รักสามัคคีกันนะคะ
ครับผมเป็นสิ่งที่ดีนะพี่เป้านะ
ใช่ค่ะ
ออกกำลังกายร่วมกันบริษัทเดียวกันนะฮะ
ค่ะและเดี๋ยวเวลาประมาณสิบบ่ายโมงนะคะผู้บริหารต่างๆจะมาร่วมงานร่วม
ครับผม
มันต้องเดินไปเดินมาถ่ายบอลนะ
ชมแล้วมีพิธีเปิดประมาณ
โอ้ย
นะคะจะขอให้ทุกทีม
อะไรอ่ะ
ถ้าอะไร
เตรียมพร้อมนะคะเพื่อทำการพิธีเปิดถ่ายรูป
ใช่เพราะว่าจะมีถ่ายรูปแล้วก็มีวิทยา
ถ่ายทอดสด
อ่าออกออก
นะคะ
insight ด้วยที่สำคัญนะฮะ
หน้าพังมาก
ใช่แล้ว นะครับโอเคไปทำสนามสี่นะครับทีม เอ็น เอ นะฮะ อยู่ไหนเอ่ยพร้อมหรือยังเอ่ยน้อง เอ เอฟ มารอแล้วน่าเห็นไหม
ปรับแพ้ เบาๆปรับแพ
วันนี้งดทำข่าวให้พี่น้อย
้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นทีมนั้นเขาเขาเขามีโอ้โหทำเป็นหนังบอลโลก
เขามีวอร์มครับผมฮะ
เขาดูมาเขากำกับเขาซื้อลิขสิทธิ์แต่ทีมอื่นไม่ได้
ครับผม
โปรแกรม อย่าลืมนะคะ
เหนื่อย
ตุ้มพี่เมย์นะ pakowma ก็ได้นะคะ
พี่แม็กเหนื่อยแล้วเหรอ
ยาดมไหม
เต้นกันขนาดนั้นเสื้อขาวกางเกง
พี่แม็กเหนื่อยแล้วเหรอพี่แม็ก
นะ
แดงฝ่ายโปรแกรม
ครับผมตอนนี้เป็นทีมงานบอกว่าต้องจับ
ยังไม่ทันแข่ง
ยังไม่ทันได้แข่งเลยเฮ้ย
เวลาถอยหลังสิบนาทีนะฮะ
แต่ดูซ้อมเยอะแต่ซ้อมเยอะ
มาสายปรับแพ้นะครับ
ซ้อมเยอะ
ดูดู
อ่ามาสามคนลงสามคนฮะ
ใช่เราให้ความยุติธรรม
นะ นะฮะ
มาสามลงสามมาเจ็ดลงเจ็ดแข่งกันเจ็ดสาม
อ่าลงก่อน นะ อ่าเพราะว่าคนที่สามสิบที่ลงปรับแพ้นะฮะคุณนายลงไปก่อนแล้วกันนะครับ
เจ็ดสาม
เชื่อผมเถอะ
มาคนเดียวก็เป็นโกประตูไปได้ทำได้
นะฮะ
เราให้
ครับผมกรรมการตอนนี้เป่านกหวีดเรียก นักฟุตบอลลงสนามได้เลยนะฮะ ครับผมเวลาต้องฟิตจริงๆนะฮะครั้งนี้นะฮะจะไม่เหมือนทุกๆครั้งนะครับ